สวัสดีครับ คือถ้าพูดถึงจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย หลายๆ คนก็คงจะมีภาพจำที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เชื่อหรือเปล่าครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันยังมีมุมหนึ่งที่แบบเหมือนเป็นอัญมณีที่ซ่อนอยู่เลย รอให้เราไปค้นพบเสน่ห์ที่แท้จริงของจังหวัดนี้ วันนี้แหละครับเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับที่นั่นกัน อ่ะ ลองหลับตานึกภาพตามกันดูเล่น ๆ นะครับ พอได้ยินคำว่าฉะเชิงเทราหรือชื่อเล่นว่าแปดริ้วเนี่ย ภาพแรกที่ลอยเข้ามาในหัวเลยคือภาพอะไรกันครับ ผมว่าส่วนใหญ่เลยนะ ก็คงหนีไม่พ้น องค์หลวงพ่อโสธรที่ผู้คนจากทั่วสารทิศหลั่งไหลไปสักการะ หรือไม่ก็เป็นบรรยากาศคึกคักๆของตลาดบ้านใหม่100 ปีใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนครับภาพจำนี้ถูกต้องเลย แต่ว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าความสุขที่แท้จริงของฉะเชิงเทรามันดันไปซ่อนอยู่ในมุมที่เรียบง่าย แล้วก็สงบกว่าที่เราเคยรู้จักกันละครับ แล้วที่ว่าเนี่ยมันคือที่ไหนกันแน่นะ และคำตอบก็คือ ที่นี่เลยครับอำเภอคลองเขื่อนอำเภอเล็กๆ ที่เป็นเหมือนอัญมณีล้ำค่าซึ่งซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบๆริมแม่น้ำบางปะกง รอให้เราเข้าไปค้นพบเสน่ห์ที่แท้จริงของเขากัน โอเค มาทำความรู้จักอำเภอคลองเขื่อนกันหน่อย คือที่นี่เนี่ยเป็นอำเภอที่สงบมากๆครับ อยู่ติดริมแม่น้ำบางปะกงเลย เมื่อก่อนนะครับ ที่นี่เคยเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอบางคล้ามาก่อน แต่ด้วยเอกลักษณ์ของพื้นที่เขาอะครับ ที่เป็นที่ราบลุ่ม ดินดี น้ำท่าอุดมสมบูรณ์สุดๆ มันเลยเหมาะกับการทำเกษตรมากๆ จนกลายเป็นแหล่งเกษตรกรรมชั้นเยี่ยม แล้วก็เป็นบ้านของมะพร้าวน้ำหอมที่บอกเลยว่า ดังระดับประเทศเลยทีเดียวครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่แลนด์มาร์คสำคัญของที่นี่กันเลยดีกว่า เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธาจริงๆ นั่นก็คืออุทยานพระพิฆเนศครับ ซึ่งใครมาคลองเขื่อนนะ ก็ต้องปักหมุดที่นี่เป็นที่แรกเลย โอ้โห ดูความสูงสิครับ 39 เมตร แค่เห็นภาพก็รู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่อลังการแล้วใช่ไหมครับ องค์พระพิฆเนศปางยืนที่สูงตระหง่านขนาดนี้เนี่ย ตั้งอยู่อย่างสง่างามท่ามกลางทิวทัศน์ของทุ่งนาแล้วก็สายน้ำด้วยนะ คือเป็นภาพที่เห็นแล้วต้องหยุดมองเลยครับ ประทับใจมากๆจริงๆ แต่ว่าเบื้องหลังความยิ่งใหญ่นี้ยังมีรายละเอียดที่น่าทึ่งสอนอยู่อีกนะครับ คือองค์พระพิฆเนศองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อสำริดปางยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ หล่อขึ้นมาจากชิ้นส่วนต่างๆ ถึง 854 ชิ้น ส่วนพระหัตถ์ทั้ง 4 ก็ทรงถือผลไม้มงคลที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ และที่นี่เขามีเคล็ดลับการขอพรที่ไม่เหมือนใครด้วยนะ คือต้องไปกระซิบที่หูของพี่หนูมุสิกะบริวารของท่าน เพื่อให้พี่หนูเนี่ยช่วยนำพรของเราไปทูลขอต่อองค์พระพิฆเนศอีกทีหนึ่งครับ เอาละครับ หลังจากที่เราอิ่มบุญกันไปแล้ว ก็ได้เวลามาเติมความอร่อยให้อิ่มท้องกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเสน่ห์ของคลองเขื่อนเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของความศรัทธาอย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมถึงรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์จากผลผลิตในท้องถิ่นด้วย และนี่คือพระเอกตัวจริงเสียงจริงของคลองเขื่อนเลยครับ มะพร้าวน้ำหอมที่ได้ฉายาว่าเป็นทองคำสีเขียวกันเลยทีเดียว เหตุผลก็เพราะว่าไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงนะครับ แต่ยังเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจที่นี่เลย แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ตรงไหนคำตอบมันอยู่ในดินเนี่ยแหละครับ ดินเหนียวริมแม่น้ำบางปะกงที่อุดมสมบูรณ์มากๆทำให้มะพร้าวของที่นี่มีรสหวานแบบธรรมชาติ และก็มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ ครับ ที่สำคัญคือที่นี่ยังเปิดโอกาสให้เราได้เข้าไปสัมผัสประสบการณ์กันแบบถึงสวนเลยนะ เราสามารถเข้าไปเดินชมสวนมะพร้าวเขียวๆ ชิมผลไม้สดๆจากต้น แล้วก็เลือกซื้อของฝากคุณภาพดีในราคาสบายกระเป๋ากลับบ้านได้ด้วยครับ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของกินแล้วจะขาดเมนูเด็ดริมแม่น้ำไปไม่ได้เลยครับ โดยเฉพาะกุ้งแม่น้ำเผาตัวโตๆ มันเยิ้มๆ เนื้อเด้งๆ หรือจะเป็นเมนูจากปลาแม่น้ำสดๆ อย่างต้มยำปลาคัง โห การได้นั่งทานอาหารอร่อยๆ เคล้าบรรยากาศริมน้ำแบบนี้ บอกเลยว่าเป็นความสุขที่หาได้ยากมากๆ ในเมืองใหญ่เลยครับ นอกเหนือจากความศรัทธาแล้วก็ของอร่อย อีกหนึ่งหัวใจสำคัญของคลองเขื่อนเลยก็คือบรรยากาศแล้วก็วิถีชีวิตที่เรียบง่าย ซึ่งผูกพันอยู่กับสายน้ำมาอย่างยาวนานจริง ๆ ครับ และถ้าอยากจะสัมผัสความสงบที่แท้จริงนะ ต้องมาที่วัดคลองเขื่อนเลยครับ ที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ริมน้ำเป็นเหมือนศูนย์ร่วมจิตใจของชุมชน ที่ที่เราจะได้เห็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย สัมผัสความงามของสถาปัตยกรรม แล้วก็ปล่อยใจให้มันสงบไปกับบรรยากาศริมน้ำครับ ผมว่าภาพนี้น่าจะสรุปเสน่ห์ของคลองเขื่อนได้ดีที่สุดแล้วล่ะครับ การได้ใช้ชีวิตแบบ slow life ไม่ต้องเร่งรีบ ปล่อยให้เวลาเดินช้าลง นั่งมองพระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้าไปเหนือผืนน้ำ มันเป็นประสบการณ์ที่ช่วยชาร์จพลังให้ชีวิตได้ดีเยี่ยมเลยครับ เอาละครับ พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว น่าจะเริ่มอยากไปกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะวางแผนเที่ยว1วันในคลองเขื่อนยังไงให้มันครบรสแล้วก็คุ้มค่าที่สุด อ่ะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแผนเที่ยววันเดียวจบที่ผมว่าลงตัวมากๆเลยนะ เริ่มจาก 9 โมงเช้าก็ออกจากกรุงเทพสบายๆ 10 โมงครึ่งก็ถึงอุทยานพระพิฆเนศไปไหว้ขอพรถ่ายรูปสวยๆกันก่อนเลย เที่ยงปุ๊บก็ไปหาอะไรอร่อยกินที่ร้านอาหารริมน้ำบ่าย2ได้เวลาไปทัวร์สวนมะพร้าวไปชิมของสดๆจากต้นกันเลย แล้วก็สัก4 โมงครึ่งแวะพักใจสงบๆที่วัดคลองเขื่อนแป๊บหนึ่งก่อนจะเดินทางกลับ เป็นไงครับทริปเดียวได้ครบทุกรสเลย น่าประทับใจสุดๆ แล้วคำถามคือทำไมเราถึงควรมาที่คลองเขื่อน อะไรที่ทำให้ที่นี่มันพิเศษกว่าที่อื่น มาครับเรามาสรุปหัวใจสำคัญของที่นี่กันอีกที และนี่คือภาพเปรียบเทียบที่ผมว่าชัดเจนที่สุดแล้วครับ คือคลองเขื่อนเนี่ยมอบประสบการณ์ที่มันตรงกันข้ามกับชีวิตในเมืองแบบสุดขั้วเลย จากความเร่งรีบ ความวุ่นวาย มาสู่ชีวิตที่มันช้าลง ได้หยุดพัก แล้วก็ได้กลับมาเชื่อมต่อกับธรรมชาติอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมว่าหลายคนกำลังโหยหามากๆในยุคนี้เลย สุดท้ายนี้ครับการได้มาเยือนคลองเขื่อนสักครั้ง อาจจะทำให้เราได้คำตอบกับตัวเองว่าบางทีความสุขที่เรียบง่ายที่เราตามหามาตลอด มันอาจจะไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยก็ได้นะ แต่อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง รอแค่ให้เราออกเดินทางไปค้นพบด้วยตัวเองครับ